สวัสดีครับผม วันนี้กลุ่มรักดนตรีนะครับผม โดย มีสมาชิกทั้งหมด 3 คนนะครับโดยผมคนแรกนะครับกิติศักดิ์นายกิติศักดิ์โลภานะครับคนที่ 2 นายเกียรติศักดิ์แก้วนินนะครับคนที่ 3 นายอุดมทรัพย์รัตนวิเศษนะครับ
ครับ กลุ่มผมนะครับรักดนตรีครับจะมานำเสนอเรื่องครับประวัติซออู้นะครับ เหตุผลที่เลือกนำซออู้ มาทำรายงานนะครับ เพราะเป็นเครื่องดนตรีไทยที่กำลังศึกษาอยู่นะครับ และเพื่อเป็นสื่อการเรียนการสอนในการเรียนดนตรีนะครับ ในเรื่องของประวัติซออู้นะครับ ก็จะมีหัวข้อหลัก6หัวข้อนะครับ 1. ประวัติและความเป็นมาของซออู้นะครับ 2. ส่วนประกอบของซออู้ครับ 3. วิธีการสีซออู้นะครับ 4. วิธีการเก็บรักษาซออู้นะครับ ก็ 5. การผสมวงของซออู้นะครับ และสุดท้ายครับ อุปกรณ์เสริมของซออู้นะครับ
ครับโดยประวัตินะครับโดยย่อก็ซออู้เป็นเครื่องดนตรีไทยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกชนิดหนึ่งนะครับผม จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่าซออู้นะครับกำเนิดเมื่อประมาณคริสตศตวรรษที่9ถึง10ในประเทศ เอเชียกลางและประเทศจีนนะครับผม ปรากฏในภาคอีสานมานานแล้วนะครับผมถ้า ในภาคของเราประเทศไทยเรานะครับนะ โดยเฉพาะในพิธีเชิญผีไทยผีแถน นำปรากฏในวรรณกรรมท้าวกุล หรือท้าวเจืองนะครับการใช้เครื่องดนตรีพื้นบ้าน ของชาวอีสานมักจะประดิษฐ์ขึ้น ให้สอดคล้องกับธรรมชาติของเสียงในขณะที่ มีเสียงต่ำแล้วก็ใช้ซออู้แทนเสียงนั้นนะครับคล้ายคลึงกับผู้เสียงผู้เฒ่าผู้แก่ ใช้ซอด้วงแทนเสียงหนุ่มเสียงสาว แทนเสียงธรรมชาติเช่นเสียงลมพัดลมพลิ้วนอกจากนี้ใช้ในการบรรเลงประกอบพิธีในพุทธศาสนาต่างๆตลอดจนงานที่เป็นงานรื่นเริงงานสนุกสนานต่างๆครับผม ส่วนประกอบของซออู้นะครับส่วนใหญ่ก็เท่าที่เห็นนะเตรียมของจริงให้ดูด้วยวันนี้ก็ คันทวนบนก็คือตัวนี้ฮะหรือหัวโขน นะครับตัวใหญ่ คันทวน ลูกบิดซออู้จะมี2สายลูกบิด2สายจะมี2ลูกบิดนะครับผม คันซอคือคันใหญ่ระหว่างตรงนี้ครับถึงตรงนี้นะครับผมมันจะแบ่งเป็นล็อกๆเลยนะคันทวนคันซอ นะครับ รัดอกเนี่ยครับ คือส่วนที่ นะฮะ เสียมาไอชื่อต่างๆมันจะคล้ายคลึงกับผู้หญิงนิดนึงนะฮะ ทวนล่างนะครับนี่ครับมันจะแบ่งเป็นล็อกๆให้เห็นเลย นะครับ สายก็อย่างที่เห็นอยู่นะครับผมกะโหลกซอนะครับซออู้จะสลักเพื่อให้เกิดความสวยงามนี่นะกะโหลกเป็นกะโหลกมะพร้าวชั้นดีฮะซึ่งสมัยก่อนถ้าบ้านไหนมีปลูกฮะประมาณรัชกาลที่2นะครับถ้าบ้านไหนมีจะงดเว้นภาษีนะครับ หน้าซอนะครับคือหนังวัวนะครับผมและหย่องหรือหมอนรองสาย นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับ
ต่อไปนะครับ วิธีการสีซออู้นะครับ จะมีลักษณะ ของ วิธีการคล้ายกับซอด้วงนะครับ แต่ผู้สีจะใช้กำลังนิ้วมือมากกว่าซอด้วงนะครับ เล็กน้อย ซึ่งผู้สีต้องนั่งพับเพียบ ขาขวาทับขาซ้าย วางกะโหลกซอ บนหน้าขาซ้าย มือซ้ายจับคันซอบริเวณที่ต่ำกว่ารัดอกลงมานิดน้อย นะครับ ส่วนมือขวาจับที่ด้าม ของคันชัก นะครับ แล้วใช้นิ้วนางสอดเข้าไปอยู่ระหว่างหางม้ากับคันชัก และการสีซออู้นั้นมีขั้นตอนดังนี้ครับ การเทียบเสียงครับ อันนี้เสียงโดนะฮะ เสียงโด โดกับซอน ต่อครับ การนั่งสีนะครับ การนั่งสีต้องนั่งข้างล่างเนาะ
นั่งไหม
นั่งข้างบนก็ได้
นั่งข้างบนก็ได้นะฮะ
วิธีการจับคันซอนะครับ ใช้มือขวาจับคันชัก บริเวณซอก ใกล้กับส่วนปลายด้าม ขอบขวามือของคันชักนะครับ อย่างนั้นนะฮะ โอเคนะ การสีครับ วางคันชักให้ชิดด้านในนะครับ วางคันชักให้ชิดด้านใน โอเคครับ ให้อยู่ระหว่างให้อยู่ในลักษณะเตรียมชักออกนะครับ แล้วลากคันสีออกช้าๆด้วยวิธีการสีออก ลากคันชักให้สุดนะครับ ลากคันชักให้สุดสุดเลย โอเคครับ วิธีการเก็บรักษา ซออู้นะครับ เมื่อเลิกเล่นนะครับ ให้ลดสาย ประมาณครึ่งรอบ นะครับ แล้วเลื่อนหมอนนะครับ ลอง ขึ้นไว้ที่กระโหลกนะครับ หมอนนะ เวลาทำความสะอาดนะครับ ใช้ผ้าเช็ดให้แห้งนะครับ แขวนหรือใส่ถุงเก็บไว้ในตู้ให้มิดชิดนะครับ การใส่สายซอสายเอกใส่ที่ลูกบิดล่างบริเวณ เอาเวลาขึ้นสายให้ ลูกบิดหัน เข้าหาตัวนะครับ รัดอกจะต่ำจากลูกบิด ประมาณ 4-5 นิ้วนะครับ แล้วก็ การหยอดยางสนนะครับบนกระโหลกซอให้หยอดเฉพาะตำแหน่งหางม้าเท่านั้นนะครับ หางม้าที่วิ่งผ่านเท่านั้นนะครับ การผสมวงของซออู้นะครับวงดนตรีที่มี ซออู้ผสมอยู่ในวงดนตรีไทยนั้นได้แก่ วงเครื่องสายวงมโหรีวงปี่พาทย์ไม้นวมแล้วก็ วงปี่พาทย์ดึกดำบรรพ์ครับ
ครับ หัวข้อต่อไปครับอุปกรณ์เสริมของซออู้นะครับ คือยางสนครับยางสนนี่จะมี2แบบนะครับคือมีแบบหยดครับกับแบบขัดครับนี่คือเป็นแบบขัดนะครับแบบหยดไม่ได้เอามาด้วยนะครับ
มันหายากครับแบบหยด
คือจะ วิธีใช้นะครับคือสีตรงหางม้านะครับ ให้เกิด เสียงนะครับ
โอเคเท่าที่อธิบายมานี้มีเพื่อนคนไหนสงสัยอะไรไหมครับ ไม่มี เข้าใจกันทุกคนนะครับผม งั้นกลุ่มรักดนตรีก็ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับผม